5 อันดับเกมฟรีในอากูสำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำ อันดับที่ 5 เกม Zoom Quill เราสามารถ search เข้าไปในอากูได้เลยว่า zoomquill.org โดยเว็บนี้เขาจะให้เราดูภาพที่ซูมเข้าไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันจบ ใครที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เข้าไปนั่งดูอะไรเพลินๆได้เลย และพอผมลองเข้าไปแล้วสรุป โอ้ยตาลาย อันดับที่ 4 Liquid Layer โดยเกมนี้สามารถ search หาในอากูได้เลยจ้า โดยเกมนี้เขาจะจำลองโมเลกุลการไหลของน้ำ โดยเราสามารถปรับนู่นนี่นั่นได้ แล้วเราก็ แค่นี้แหละ เอาเมาส์มาวาดหรือไม่ก็เขย่ามาเล่นก็ได้อะมันก็จะไหลๆเด้งๆแบบนี้แหละ นี่กูกำลังทำคอนเทนต์อะไรอยู่วะเนี่ย อันดับที่ 3 UFO สามารถ search ในอากูไปเลยว่า exp ขีด abduction อ่านถูกปะวะ ข้างในเกมนี้นะครับผม เราจะสวมบทเป็นคนขับยาน UFO ที่กำลังดูดคนขึ้นไป ซึ่งเกมนี้มันก็มีแค่นี้แหละ ก็คือนั่งลากเมาส์ดูดคนเล่นๆอ่ะ ส่วนใครแบบอยากได้รับความจิตหน่อยๆ ก็ไปฟังเสียงคนกรี๊ดอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ อันดับที่ 2 เกมผสานเสียง ที่สุดของความไร้สาระกว่าอันดับที่แล้ว ให้ search ไปว่า CHOIRGAME แล้วจิ้มไปตามนี้ ซึ่งมันจะเป็นเกมที่เราสามารถจับปากให้อ้า แล้วฟังพวกมันร้องเพลงประสานเสียง ซึ่งมันก็ ใครที่แม่งดูมาถึงอันดับนี้ได้คือต้องไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วอ่ะ แต่เอาจริงๆนะไอ้อันเนี้ยมันก็เพลินดีนะ มันหลอนด้วยเช็ดเข้และอันดับที่ 1 เกม Paper Toilet เกมสำหรับคนที่แม่งโคตรจะว่าง จนไม่มีอะไรทำบนโลกนี้แล้วจริงๆ ให้ search ลงในอากูว่า Paper Toilet แล้วเข้าไปตามนี้ ซึ่งมันก็คือเกมที่เราสามารถดึงทิชชู่ออกจากม้วนได้โดยการเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ไปเรื่อยๆ และใช่ครับ มันคือเกมที่ผมเกิดคำถามในหัวว่า นี่ก็คงว่างเกินไปจริงๆนั่นแหละ ประเด็นก็คืออยากได้สปอนช่องอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกอยากมีงาน นี่ไงล่ะ เจอกูโปรโมทช่องแบบเนียนๆ และนี่คือ 5 อันดับเกมฟรีในอากูสำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำหรือเรียกง่ายๆว่าว่างเกินไปนั่นแหละ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ใครรู้สึกชอบเกมไหนมากที่สุด ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปซินเจียยู่อี่ซินโอ้ยอ๋อสวัสดีปีใหม่ครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องของไอ้บอยกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังภายใน เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ส่วนวันนี้ลาก่อนเด้อสู